ปรสิตกินลิ้นในปากปลา ก่อนอื่นนะครับ ใครกินข้าวอยู่หรือขนมขบเคี้ยว วางลงก่อนนะครับ อาจมีการอีกันสักพัก แต่อร่อยนั้นอ่ะอีกเรื่อง คุณอาจจะไม่อยากกินปลาไปช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ ตัวกินลิ้นหรือ Cymothoa exigua เป็นปรสิตจำพวกกุ้งกั้ง ปูในสกุล Cymothoidae เจ้าตัวนี้แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆ เพราะตัวกินลิ้นเป็นสัตว์จำพวก Cymothoa เพียงชนิดเดียวจากจำนวนสายพันธุ์ที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ ตัวกินลิ้นมีความยาวตั้งแต่ 3-4 เซนติเมตร ตัวกินลิ้นจะเข้าไปในปากของปลากระพงทางเหงือกและเกาะที่ลิ้นของปลา ตัวกินลิ้นจะใช้ก้ามที่ขา3คู่หน้าหนีบลิ้นของปลาเอาไว้ทำให้เลือดออก ยิ่งตัวกินลิ้นตัวโตขึ้น ลิ้นของปลาก็จะมีเลือดไหลเวียนได้น้อยลงเรื่อยๆ จนกระทั่งลิ้นนั้นฝ่อ เนื่องจากเกิดการขาดเลือด จากนั้นตัวกินลิ้นจะเอาตัวเองติดกับกล้ามเนื้อลิ้น ซึ่งปลาจะใช้ตัวกินลิ้นได้เหมือนลิ้นปกติ ตัวกินลิ้นจะดูดเลือดหรือไม่ก็กินเนื้อเยื่อของปลาเป็นอาหาร โดยไม่ได้กินเศษอาหารของปลาแต่อย่างใด ต่อมา Daily Mail สื่อดังของอังกฤษรายงานว่า ดอน สมาร์ท นักศึกษาคณะชีววิทยาทางทะเลจากเมืองแคปทาวน์ของแอฟริกา ได้ไปเจอปลาช่างไม้ที่มีน้ำหนักเกือบ 3 กิโลกรัม ขณะที่ออกไปตกปลา ซึ่งเมื่อนำง้างปากของเจ้าปลาตัวนี้ดู ก็พบว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่ในปากของมัน มีตัวสีขาว ตาสีฟ้า มาร์ทจึงได้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ และส่งให้อาจารย์ของเขาดู โดยอาจารย์ของเขาก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในปากของปลาคือปรสิตที่อาศัยเกาะลิ้นปลา โดยอาจารย์ของมาร์ทยอมรับว่านี่เป็นปรสิตลิ้นปลาชนิดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน โดยลักษณะที่แปลกที่มีตาสีฟ้าและมีหนวด ทั้งนี้ปรสิตกินลิ้นดังกล่าวจะดูดเลือดและอาศัยเกาะอยู่ในลิ้นของปลาไปตลอดชีวิต โดยในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพิ่งมีการศึกษาปรสิตลิ้นอย่างจริงจัง ทั้งที่ปรสิตชนิดดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันมาหลายทศวรรษแล้ว โดยขณะนี้มีการระบุสายพันธุ์ของปรสิตกินลิ้นได้มากกว่า 280 ชนิด เป็นที่เชื่อกันว่าในช่วงเริ่มต้นของชีวิต ปรสิตชนิดนี้จะเป็นตัวผู้ลอยไปตามมหาสมุทรเพื่อหาปลาอาศัยร่างอยู่ เมื่อเจอปลาที่เหมาะสมแล้ว ปรสิตก็จะว่ายเข้าไปอยู่ในเหงือก เกาะดูดเลือดที่ลิ้นปลา และอาศัยอยู่แบบนั้นยาวๆ ในเวลาต่อมาจะกลายสภาพเป็นตัวเมีย มีขนาดตัวและขาที่ใหญ่ขึ้น ขณะที่สายตาของมันก็จะเริ่มพร่ามัว มองเห็นได้น้อยลง และเมื่อลิ้นของปลามีเลือดไหลเวียนน้อยลง ปรสิตกินลิ้นก็จะเอาตัวเองติดกับกล้ามเนื้อลิ้น และปลา จะใช้ตัวกินลิ้นได้เหมือนลิ้นปกติ สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณจากใจคนที่กดติดตามให้กับช่องเล็กๆสำหรับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย